หนูผีเกาะคริสต์มาสชนิดเดียวของออสเตรเลียถูกประกาศว่าสูญพันธุ์แล้ว ปิดฉากสัตว์พื้นเมืองที่เคยอพยพผ่านป่าฝนของเกาะในยามค่ำคืน หนูผีเกาะคริสต์มาสหรือ Crocidura trichura ถูกจัดให้อยู่ในสถานะสูญพันธุ์แล้วตามรายงานของ I U C N International Union for Conservation of Nature หนูผีชนิดนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่อาศัยอยู่บนเกาะคริสต์มาสห่างจากแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลียประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นสัตว์พื้นเมืองที่ไม่มีภูมิคุ้มกันจำนวนของมันลดลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งสูญพันธุ์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนูดำถูกนำเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจพร้อมกับปรสิตที่มากับมันซึ่งกระจายไปยังหนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์ของเกาะและเชื่อว่ามันก็กระจายไปยังหนูผีด้วยหลังจากนั้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วชาวเกาะเริ่มเห็นหนูพื้นเมืองเดินโซเซไปมาบนพื้นป่าและตายลงในที่สุด แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบหลังจากไม่พบเห็นมานานกว่า ห้าสิบ ปี หนูผีเกาะคริสต์มาสสองตัวถูกจับได้ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พวกมันได้รับการปล่อยกลับสู่ธรรมชาติแต่การค้นพบนี้ไม่ได้รับการรายงานจนกระทั่งหลายปีต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นักชีววิทยาพบหนูผีตัวเมียที่ยังมีชีวิตอยู่แต่หนูผีตัวผู้ก็ถูกพบโดยบังเอิญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลังจากนั้นไม่มีรายงานการพบเห็นใดๆเลยซึ่งหมายความว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสสูญพันธุ์แล้ว สาเหตุหลักๆของการสูญพันธุ์มาจากการนำเข้าพืชและสัตว์ต่างๆที่ทำลายระบบนิเวศบนเกาะรวมถึงการเข้ามาของผู้ล่าชนิดใหม่เช่นแมวและงูปล้องฉนวนซึ่งก็เป็นสาเหตุในการสูญพันธุ์ของสัตว์เฉพาะถิ่นบนเกาะอย่างไม่สมเหตุสมผล เรียนรู้จากการสูญพันธุ์การสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสสอนให้รู้ว่าการเฝ้าระวังโรคและการตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อพบซากสัตว์ที่เหลือเพียงเล็กน้อยเป็นสิ่งสำคัญหากไม่มีการดำเนินการให้เหมาะสมกับสายพันธุ์เป้าหมายการสูญพันธุ์อาจเกิดขึ้นกับสัตว์ชนิดอื่นๆอีกด้วย แม้ว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสได้สูญพันธุ์ไปแล้วแต่นักชีววิทยายังคงมีความหวังว่าจะพบครอบครัวหนูผีเล็กๆอีกครั้งบนเกาะแห่งนี้การสูญพันธุ์เป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์แต่เราสามารถเรียนรู้และปรับปรุงการดูแลสิ่งมีชีวิตในโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น